โอ้พระเจ้ากระจกวิเศษบอกข้าเถิดใคร das hot ที่สุดในปัตตภีโอ้ต้อง Snow White สินะ โอ้รู้หรือเปล่าจ๊ะ ใครหลายคนในนี้อาจจะยังไม่เข้าใจความหมายจริงๆของคำว่า Snow White ในเวอร์ชัน Live Action ใช่แล้วล่ะ ถ้าฉันพูดถึง Snow White ทุกคนคงคิดว่าเป็นผู้หญิงที่ผิวขาวดุจหิมะใช่ไหมโอ้นั่นมันเป็นเรื่องของอดีตนะ เพราะเวอร์ชันใหม่เขาเปลี่ยนความหมายของคำว่า Snow White อะ ความหมายของคำว่า Snow White ใน Disney Live Action ที่ทุกคนจะได้ดูกันในเดือนหน้านี้ โอ้แน่นอนไม่ได้พูดถึงผู้หญิงที่ผิวขาวดุจหิมะ โอ้พระเจ้าก็ดูนางเอกสิ แต่ความหมายจริงๆของคำว่า Snow White ในเวอร์ชันนี้มาจากเด็กสาวที่มีจิตใจขาวบริสุทธิ์ดั่งหิมะ โอ้ใช่แล้วล่ะ ทุกคนอาจจะเคยได้ยินว่า Snow White คือเด็กหญิงที่ผิวขาวดุจหิมะ ปากสีแดงใช่ไหม แต่ใช่แล้วล่ะ ดิสนีย์พยายามเปลี่ยนภาพจำของอุดมคติของ Snow White เนี่ยโอ้จากหญิงสาวที่สามารถคุยกับสัตว์ได้ ตื่นขึ้นมามีสามี แต่ไม่ใช่กับเวอร์ชันนี้ พอดิสนีย์เปลี่ยนภาพจำและอุดมคติของแฟนๆดิสนีย์เขาต้องการปูว่า Snow White คือผู้หญิงที่มีจิตใจงดงามดุจดั่งหิมะ โอ้เพราะฉะนั้นใครในนี้ที่กำลังคอมเมนต์ blame Snow White ว่านางไม่ได้ผิวขาว นางไม่ใช่ Snow White โอ้ดูเหมือนเธอต้องเปลี่ยนความคิดกันแล้วล่ะ